อ้าว อือหือคุณอ้าว อืม มามามาใครอยากไปด้วยมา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  ช่วยกันล่อ อ่า เฮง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 รวยรวยเด้อเฮงเฮงรวยรวย
ศาลเจ้านี้ไงเหยาหมาโจ
เออ เป็นไรหรอก โอ้โห อืม
จบพอดี จบพอดี
จบพอดีจบพอดี อะไรนะ
ไอ้แจ็คจะไปถ่าย
อืมแนวเดี๋ยวกัน อ๋อนี่ที่นี่ก็เป็นเดี๋ยวนะลืมลืมชื่อเลย
ศาลเจ้าน
ไม่ไม่ที่เนี่ย ลืมชื่อเลย เออเทียนฟ้า อ๋อวันนี้วันนี้เขาแห่แห่เจ้าแม่กันเนี่ย ใช่ใช่ใช่นี่ไง เออวันนี้เขาแห่เจ้าแม่กันนะ นะวันนี้เขามาแห่เจ้าแม่กันครับ อืม อ่าไปไปไป อ่า เขาแห่เจ้าแม่เจ้าพ่อกันวันนี้นะครับ
ำระวังองค์แม่มาก
ใช่ใช่ใช่ต้องระวังต้องระวังต้องดู เก่าแก่ไง องค์เก่าแก่ไง นี่ เรามาดูเขาเล่นดนตรีอุปรากรนะ อ่า เออ วันนี้เขาน่าจะมีพิธีแห่นะครับ นะ อันนี้เป็นที่จุดที่ไหว้ฟ้าดินนะครับ นะไหว้ฟ้าดินตอนนี้เป็นจุดไหว้ฟ้าดิน สวัสดีครับสบายดีสวัสดีครับคุณบานเย็นกานนท์ คุณลิตเติ้ลวันฟาร์มบอกต้องบอกล่วงหน้าค่ะจะติดรถไปด้วย สำหรับแจ็คกี้ไม่มีคำว่าล่วงหน้าครับ <laughs> อ่าเห็นไหม เนี่ยวันนี้แต่เขาเขาเขาคงกำลังจะเตรียมพิธีแห่กันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูไปชมเจ้าแม่กวนอิมพันมือ นะครับที่สวยที่สุดนะที่สวยที่สุด เอ๊ะใช่ ไป ไป ไปไปไป นะเราพาไปชม เจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวนะเราไปกราบเจ้าแม่กวนอิมสักทีนึง นะ มูลนิธิเทียนฟ้านะครับเราไปมูลนิธิเทียนฟ้ากัน
ไม่รู้ไปไหนแล้วได้เดินไปเดินมาไม่ บอกก็เห็นเขาใส่
เราไป พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์นะครับ นะเราเรามาเรามาไหว้กันนะ อธิษฐานกันได้นะครับอธิษฐานกันได้เลยนะ ในเรื่องของใครที่ เอ่อเคารพองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยครับ นะเดี๋ยวเราจะอยู่กันสักครู่อธิษฐานกันนะครับ อืม นะที่นี่ปกติก็รถ จอดเต็มอยู่แล้วนะ ใครมีโอกาสมาก็มาไหว้นะครับนะเจ้าแม่กวนอิมที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะ เออ ใช่ไลฟ์สดเสร็จก็มาครับพี่เก๋นะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกัน เราจะดูได้จากเอ่อ ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเนาะ เยอะแยะมากมายเลยเห็นไหม เนาะ เรามาทำอะไรกันที่เยาวราชครับนะวันนี้เราก็มาแบบนี้นะอันนี้น่าจะเป็นองค์นาจาปะ คล้ายๆนะ เป็นองค์เทพ
ถ่ายเปลวเทียน
เห็นไหมครับ น่าจะเป็นองค์นาจานะครับ อธิษฐานขอพรได้กันกันได้เด้อนะครับ นะ นะ นะไปไป นะก็จะเป็น จะเป็นเทพต่างๆอันนี้ก็น่าจะเป็นพวก กลุ่มคนที่อยู่ใน สมาคมนะครับที่ว่ามามาช่วยกันมารวมตัวกันในพิธีแห่นะ นะนี่ก็จะเป็นนะ เป็นเทพต่างๆ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันต่อนะ โอ้เราไม่ได้มานานเนาะเดี๋ยวนี้เขาวิวัฒนาการกันขนาดนี้แล้ว ใช่เป็นเทศกาลนะ นะเห็นบอกเห็นบอกเห็นบอก เห็นบอกเรื่องเทศกาล อ่าเห็นลูกตาบอก อ่าเห็นบอก
啊，不错不错，水
อืมสวย
ดีไหมดีไหม
<laughs> ดี
มาจากไต้หวัน
อ๋อ โอ้มาจากไต้หวันเลยเหรอ
เขาเรียกว่าลิงจ่า
นินจา
อ่าใช่
อ๋อ สวยครับ
แต่ข้างในคนไทยเต้น
อ๋อเป็นคนไทย
อ่าแต่เมื่อก่อนเราเป็นคนไต้หวันเต้นเขาแก่เต้นตอนนั้นเขาแก่บอกให้ว่างให้เด็กๆเต้น
อ๋อครับ อ๋อนี่ก็เอาเด็กๆมาเต้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออสวยครับ
อันนี้เจ้าศาลเจ้าอยู่ที่สมุทรปราการอ่า
อ๋ออันนี้มา
อยู่ที่มหาชัยอ่ะบาง เขียนว่าศาลเจ้าหลานยาวมาโจจี
มหา อยู่ตรงไหนของมหาชัยครับ
อยู่ตรงเอ่อรู้จักวัดบางปิ้งไหม
วัดบางปิ้งรู้ครับเสาติดกับวัดบางปิ้ง
ติดกัน
อ๋อครับ
อ่า
ดีครับ
ยินดี
เจอเสียเจอเสีย อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวขบวน เดี๋ยวขบวนแห่ตอนนี้ขบวนแห่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ขบวนแห่เนาะ โอ้โอ้อ่าอ่า เอ๊ะ สะดุด อ่าขบวนแห่นะครับครับ อ่าขบวนแห่กำลังจะออกแล้วครับตอนนี้นะ นะ เราอยู่บรรยากาศกันครับ ก็มันนี่เขาบอกว่าเป็น เป็นเป็นนินจานะนินจามาจากไต้หวัน เนาะนี่ก็คงจะกำลังเริ่มทำพิธีกัน นะครับ นะ เราดูกันยาวๆครับมื้อนี้นะไอ้แจ็คพากันมายาวๆเนาะ นะก็คงจะเป็นการทำพิธีที่ว่าเหมือนจะอัญเชิญว่าเออ อัญเชิญให้ท่าน ขออนุญาตให้ท่านอาจจะร่วมกระบวนแห่ละ นะประมาณนั้น นะ อ่ามาละ อ่าเขาพูดภาษาจีนด้วยอ่าคนจีน มาจากนะ อืม อืม อ่า เขาเริ่มตั้งขบวนแล้วครับ อืมเริ่มตั้งขบวนตกใจ อ่าโอเค นะนะนะ เริ่มตั้งขบวนกันแล้วครับนะ เอาละ มากันได้นะใครยังมาใครอยู่แถวนี้มากันได้นะครับขบวนกำลังจะเริ่มแล้วนะ นะพิธีแห่เทพเจ้าหมาโจ้นะยอบรอบเยาวราชครับ เนื่องในโอกาสเทศกาลกินเจนะครับใครอยู่แถวนี้ยังมากันได้อยู่นะแต่ว่ารถติดมากนะเดินทางสาธารณะกันเลยครับนะ มาละมาละกำลังเตรียมตัวละ เอาละ อืมเป็นพิธีไง อันนี้จากเขาบอกว่าจากไต้หวัน มาละมาละมาละนะเป็นพิธีกรรมของเขานะครับมามาละ อันนี้ต้องฝึกซ้อมกันมาเลยนะครับอันนี้นะ ต้องฝึกซ้อมเป็นเป็นพิธีกรรมเป็นอะไรกันเลยนะฮะแห่เจ้านะฮะ เห็นไหมเห็นไหม อ่า อืมอันนี้เป็นอะไรเนี่ย นึกว่าระนาดเอาละครับเขาแห่แห่แห่เทพเจ้าแล้วนะ อ่าเป็นการแห่เพื่ออัญเชิญเพื่อประมาณว่าจะขออนุญาต ออกหรือเปล่า นะครับ นะนะ ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทย มันนี้เขาบอกคนไต้หวัน เข้ามาแล้วทักทายสบายดีกันได้เด้อนะกด กด กดไลค์กดแชร์ได้เด้อนะนะนะกดไลค์กดแชร์ได้ นะ เอาละเอาละ เตรียมตัวที่จะเดินออกมาละ นะครับ เอาแล้วอ่าไป เอาละ ใช่ใช่นะ เป็นคณะคณะแล้วตอนนี้ เออเป็นคณะองค์ไงเป็นคณะองค์เทพ
ต้องมีรถมีเข็น
อ่าไปละไปละ อ่านินจาไปละ นินจาไปแล้วอ่าอันนี้เขาก็จะเป็นคงคงจะเป็นขบวนเห็นไหม เป็นขบวนละ อ๋ออันนี้น่าจะแบบ น้ำหนักน่าจะเยอะนะ ทักทายสบายดีทักทายเด้อ
อ๋อมีคำว่ามีดกรีด
คุณ
รอนรอนไหม
คุณฤทธิ์ตะวัน ใช้คำเขาบอกใช้คำไม่เหมาะสม คุณเก๋ใช้คำไม่เหมาะสมมีคำว่ามีดกรีด ระวังคำพูดนิดนึงนะเดี๋ยวนี้นี่ ยูทูบ เขานี่นั่นนะ ป่าป่าป่า อ่ามามามา น่าจะเป็นคณะที่มาจาก ไต้หวันเนาะที่เขาบอกนะ
ไม่กลัวเหตุ
เออ
我们我们声音好像越来越小声了，有没有感觉？我们吹哨响声音越来越小声，
อ่าเขาเป็นคนไต้หวันแน่
没有一开始那么响。ใช่ครับไต้หวันครับ
ๆชาวไต้หวัน <laughs> แน่ๆพูดพูดไทยได้เก่งจัง
พูดพูดพูดนิดหน่อย
เออ อืม อ้าวไปละ
ท้าย ขบวนสุดท้าย จะเป็นจะเป็น